โอ้ยเทิงภูคือหนาวแท้วะ
เออ มันก็เป็นธรรมดาละ แนวในป่าในดงเนาะ ขึ้นมาสามมื้อแล้ว ยังบ่ทันได้เรื่องอีกบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ห่วยสองสามมื้อหนึ่งเนาะ มันสิลึงได้จั่งใด ฮึ กับแก่คือฮ้องมาแต่ในดงพู้นแม่นหยังล่ะอ้าย
เสียงกับแก่กับนกแสกตัวหัน เตรียมปืนไว้เด้อเตรียมปืนไว้ มันอาจสิมีหยังเกิดขึ้นก็ได้ จิตใจอย่าวอกแวก แนมไปทางหน้า แนมตรงไป มันสิเห็นเอียงบางอย่างดอก นั่นเห็นบ่ ตาแดงคือมึงอยู่หั่น ยิงมัน
ฮึเว้ยเสือมีเสือตัวบักใหญ่หนึ่ง
สูอย่าหวัง ว่ารอบนี้สูสิรอดไปได้
เสือจังมึง สิเฮ็ดอิหยังกูได้วะ ฮะ
อย่างน้อย กูก็ต้องฆ่าซุมสู สักคนก็ได้ แต่ว่าคนที่กูมุ่งสิฆ่าที่สุด นั่นก็คือบักโทน
เนี่ยมึงฆ่าคนของกูบ่ มึง
พวกมึงต้องตาย
นี่ไผสิตายฮะ
บักสิงขอน ขันบ่แม่นกระสุนลงอาคมเอามันมาอยู่แท้ๆวะ ไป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  มึงฟ้าวปีนต้นไม้โหนไปทางพุ่นเด้อเดี๋ยวกูสิไปทางพี่ แยกกันไปเฮา
คะซั้นพ้อกันอยู่ทางลงภูเสือเด้ออ้าย
ได้เลยน้องไปเฮา มึงเลือกเอาสิตามทางใดบาดนี้
อีพ่อขี้ อีพ่อขี้อยู่บ่
เออ ก็นั่งอยู่ใต้กกไม้นี่ล่ะ ฮ้องหยังแฮงแท้เดี๋ยวนี้
สบายดีอีพ่อ
เออ ไปจังใดมาจังใดล่ะลูกเอ้ยฮะ บักเทวาน้องฮักพ่อเป็นจังใดล่ะสำบายดีอยู่บ่
ข้อยมาหาเจ้าก็เรื่องนี้ล่ะอีพ่อ
ห่วยแม่นหยังล่ะ
อีพ่อเทว่าเลาหายตัวไปตั่วอีพ่อ
หืม บักเทวาหายตัวไป
แม่นอีพ่อ
ห่วย มันหายตัวไปตั้งแต่ตอนใดล่ะ
หว่างสี่ห้ามื้อคืนหลังหั้นอีพ่อ
โอ้ย วังสีหามื่นคืนหลังนี่ดอกว่าติ ห่วย มันผิดปกติได้ หายไปแบบบ่มีร่องมีรอยหยังเลยบ่ลูก ฮะ
แม่นอีพ่อ เลาบ่ได้บอกไผไว้เลย แม้แต่อ้ายศิลป์ศิษย์เอกของเลา ก็เลยมาให้อีพ่อส่องเบิ่งให้แหน่ สามมื้อคืนหลังหั้น อ้ายโทนเลาก็ไปหาหมอธรรมจันทราแล้วเทื่อหนึ่ง เลาบอกว่ามีเวลาฮอดเที่ยงคืนของมื้อนั้น แต่ว่าในป่าในดงยามมื้อคืนผู้ใดสิลงจากห้างเอา เจ้าคิดเบิ่ง
โอ้ จังซั่นดอกติ เอาซั่นเอาเดี๋ยวพ่อสินำส่องเบิ่งให้ดอก จังใดมันก็น้องฮักพ่อ เอา มีส่ำนี้แม่นบ่บักหล่าหืม
แม่นอีพ่อ ลูกขอกราบลาเด้อบาดนี้
เอา ไปซั่นบักหล่าโชคดีเด้อ
ห่วย สิมีไผเห็นกูบ่น้อบัดนี้เนาะ
มึงหยุด จับมันไว้สัว มึงบอกกูมาบัดนี้ มึงกับหมอถ้ำจันท่าเอาอีพอเทว่าไปไว้ไส
มึงฮู้ได้จังได ว่ากูกับอีพ่อจันทาจับหมอธรรมเทวาไปฮะ
<laughs> ซุ่มมึงคือสิคิดว่า หมู่กูนี่ ปึกแม่นบ่ หมอถ้ำอัคคีบอกกูเบิดแล้ว ว่าซุ่มมึงจับอีพอเทว่าไปขังไว้เฮือนตีนภู มึงบอกมาเดี๋ยวนี้ มันไปทางไหน
ซุ่มมึงอย่าคิดว่าสิออกจากภูเสือได้
เป็นหยัง เป็นหยังกูคือสิออกจากภูเสือบ่ได้ ฮะ
<laughs> อีพ่อจันท่าปิดป่าไว้แล้ว ซุ่มมึงออกไปไสบ่ได้ดอก
<laughs> มึงคือสิคิดว่า มึงมีอาจารย์ซอยอยู่ฝ่ายเดียว แต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นดอก ซุ่มกูก็มีหมอถ้ำอัคคี ที่สิคอยเปิดป่าให้ซุ่มกูคือกัน <laughs>
<laughs> กูก็อยากฮู้คือกัน ว่าหมอธรรมอัคคีสิแน่ซ้ำใด โอมสาตราโยวินาสันตุ นะมะอะอุนะโมพุทธายะ ไปเสืออาคมจัดการซุ่มมัน
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ
มันมีท้าวเวสสุวรรณเว้ย ต้องหาวิธีอื่นให้ได้
ดำดินได้พร้อมบ่ฮะ แม่งบ่แม่นหนังนินจาหามึงเอ้ย เอาไปซะซั่นน่ะ ไปสัว ลงภูมันย่ามนี่ล่ะ บ่ต้องไปย้าน อีพ่ออัคคีคุ้มครองเฮาอยู่ ไปย่าง
ไอ้สิง เจ้าคิดจั่งใดเดี๋ยวนี้คือชวนข้อยกินเหล้า หะ
โอ้ย บ่มีหยังหลายดอก คิดอยากน่ะนะ
แม่นบ่ บ่แม่นคิดฮอดสาวจวนบ่น้อ เอ้อ
เออเว้ามาแล้วก็คิดฮอดอยู่เดะ ไปนำกูบ่บักทวน
นั่นนั่นมีแผนนี่นี่แม่นบ่ <laughs>
โอ้ย สิมีผมมีแผนมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ก็คนคิดฮอดซื่อๆแหม
เอาไว้ คิดฮอดอียอมใจกันจักบูบแล้วจั่งไป <laughs>
โว้วคือบ่ใหญ่แท้วะ สาวจวน อยู่เรือนบ่น้อบัดนี้น้อ
เอ้า ไอ้สิง จะขึ้นมาคำมามือแท้
โอ้ย อ้ายยากเวียกหลายอย่างตั่ว
แม่นหยังล่ะเวียกเจ้าหั่น
นอนวันตั่ว
มันคัก ฮึ นอนเว้น
แม่นแล้ว อีพ่อกับอีแม่ไปไสล่ะสาวจวน
โอ้ยเพิ่นออกไปนาตั้งแต่เช้าๆพุ่น หมอทันได้กลับมาอยู่ สงสัยคือสินอนนาพุ่นล่ะคืนนี้ เออ ไอ้สิงห์ ข้อยได้ข่าวว่าพ่อธรรมเทวาหายตัวไปบ่แม่นบ่
แม่น หมู่อ้ายก็กำลังนำหาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
แม่น หมู่อ้ายก็กำลังนำหาอยู่เดี๋ยวนี้
หืม มีคนมาขึ้นสายจวนก่อนผู้ตัวนี้ ผู้ใดวะ โอ้ บักสิงห์ ลูกศิษย์พระธรรมเทวาตัว มึงตัดหน้ากู เฮ้ย บักสิงห์ มึงคือกล้ามาจีบสายจวนตัดหน้ากูวะ ฮะ มานี่ดูลงมาคุยกับกูจะเข้าดู
ห่วยสาวจวน เข้าเฮือนเลยเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิคุยกับบักอันนี้ก่อนเดี๋ยวอ้ายสิเมือเลย
เป็นจังได๋ก่อฮะ คือกล้ามาจีบผู้สาวตัดหน้ากู
แนวจั่งซี้ คันผู้ใดดีก็ได้ไป สิมาว่าแย่งมันก็บ่ถูก
มึงบักสิงห์
มึงเอาบ่ฮะ
อีตีกูนะมึง
เออ
มึง ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูสิมาเอาคืน มึง
สิง สิง ห่วย หมอนี่อยู่นั่นบ่นอ
แม่นผู้ใดล่ะ คือมาเอิ้นตาเช้าตาเสี้ยวแท้
เออเฮานี่ล่ะเสี่ยว
เอ้า บักมุ้ยตัวนี้ มาหยังล่ะเสี่ยว
ก็มาหาโตนี่ล่ะ แล้วก็มาการมางานนำ
ห่วย มาการมางานเรื่องใดล่ะเสี่ยว
ว่าเรื่องพระธรรมเทวาครูบาอาจารย์ของโตนี่ล่ะ เจ้านายเพิ่นมอบให้เฮามาจัดการตัว
โอ้ โตเป็นคนของทางการบ่เสี่ยว
สิว่าจังซั่นก็แม่น เอาเรื่องมาเป็นไปเป็นมาจังได ลองเว้าให้เฮาฟังเบิ่งดู
หว่างสี่ห้ามื้อคืนหลังนี่ บ่มีไผเห็นเลาอีกแล้ว มื้อสุดท้ายที่ลูกศิษย์ลูกหาพ้อเลาก็คือ มื้อวันศีลดับ จากนั้นก็บ่มีไผพ้อเลาอีกเลยตั่ว
โอ้ มันเป็นจังซี่ดอกบ่ติ เอ้า ลูกศิษย์ลูกหาผู้อื่นไปไสซั่น โตก็อยู่ผู้เดียว
โอ้ ผู้อื่นบ่ เขาพากันขึ้นภูเสือไปนำหาเลาตั่ว
โอ้แสดงว่าอยู่นี่ก็มีแต่ตัวแม่นบ่
ก็มีเรากับบักทวนสองคนเท่านั้นแหล้ว
โอ้เหลือสองคน เอาซั่นเฮาไปกันเด้อเสี่ยว
เอ้า โตคือสิฟ้าวไปแท้เสี่ยว บ่อยู่กินข้าวกินน้ำนำกันบ่
โอ้ยคือสิบ่ได้ดอกเสี่ยวเอ้ย เฮายังมีอีกหลายเรื่องอยู่ไปก่อนไปก่อน
ห่วย คือทรงฟ้าวแท้วะหมอนี่แหม มึงคิดว่ากูสิเชื่อมึงง่ายๆบ่เสี่ยว สูเล่ห์เหลี่ยมหลายแม่นบ่ ฮึ ปลอมตัวเป็นทางการ แล้วก็มาเบิ่งลาดเลา จั่งแม่นแผนเจ้าหลายคักเนาะ หมอธรรมจันทรา มื้อแลงได้เจอกันแท้เสี่ยว กูสิต้อนรับมึงอย่างดี <laughs>
มีคนอยู่บ่
เอาเฒ่าแก่ คือได้มาทั้งพี่เดี๋ยวนี้หืม
เอา บักแผนบ่ ควรไปไสล่ะ
โอ้ย ผู้อื่นเขาก็บ่ได้ไปไสละก็อยู่แถวนี้กันเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่เฒ่าแก่มาเฮ็ดหยังล่ะ หืม คือได้มาทางพี่
เอาละ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ที่เฮามามื้อนี้ เฮามาเรื่องหมอธรรมเทวาตัว
มาเรื่องอีพอเทว่าบ่ แม่นหยังล่ะเกิดอิหยังขึ้น
อีพ่อท่าลามาหาเฮาเมื่อวานนี่ แล้วบอกว่าช่วงนี้นี่ หมอธรรมเทวากำลังอยู่ในช่วงดวงตก
ห่วย สมาถือจังหวะคักแท้ ตอนนี้อีพอเทว่าแล้วหายตัวไปตัว กำลังนำหากันอยู่นี่ ได้ยินหมอธรรมอัคคีบอกบักสิงขอนว่า เล่าถือหมอธรรมจันท่าจับตัวไป
โอ้ แสดงว่าตอนนี้ หมอธรรมเทวา กำลังตกอยู่ในอันตรายตัวซ้ำ
เบิ่งทรงคือสิเป็นจั่งซั้นล่ะ ได้ข่าวว่ามันอยากได้โลงสีเฒ่าแก่เคียนอีพ่อเจ้าแม่นบ่
ห่วย มันคือจังสัตว์เลยบ่บักเงียน มันคือหูเด้นี่
อย่าว่าแต่ข้อยเถาะ ไทบ้านนำหมู่นี่เขาก็รู้เบิดแล้ว ว่า เลาอยากได้โลงสีเฒ่าแก่เคน
ฮึม บักจันทา มึงอยากได้ของอีพ่อกู อืม มึงโลภแม่นบ่ มึงบ่พอแม่นบ่
เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไปล่ะ เฒ่าแก่หิน
มันอยากได้ของอีพ่อกู มันต้องข้ามศพกูไปก่อน คันกูบ่ตาย อย่าหวังว่าสิได้ลงสีเถ้าแก่เคนไปครอบครอง <laughs>
โอ้ย ฝนก็จะไม่ตกแฮงเนาะบักโทน
เออ ธรรมดาละยามมันเนาะ ให้กูถามมึงแหน่บักสิงขอน มึงย่างเข้าย่างออกนี่มึงบ่เมื่อยบ่
ห่วย ก็เมื่อยแหละเนาะคันบ่เมื่อยกูสิมานั่งอยู่นี่บ่
เฮ้อสิงขอนเสียงปืน แล่นแม่เฮาแล่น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  เฮ้ย มึงเป็นไผ
โอ้พอคนเก่งเลยเว้ย รู้ว่าพี่สู้คนเก่งกูพี่
สายสายสายคนเก่งอยู่ทางไหน
มาพี่มาพี่ สองบักนี่
โอ้มีสองคนคือยังไงมุ้ยวายอีหลีตัวนี้ เป็นจังไดมึงฮะ ภาษาสูสองคนชนะกูบ่ได้ดอก
กูนำเด้ผู้หนึ่ง
เนี่ยสามได้จังไหนคือว่าสองคนหนึ่ง
บ่แม่นแต่สาม หมู่กูนำ
<laughs> และก็บ่แม่นแค่หมู่กู ลูกศิษย์ลูกหาอีกเป็นสิบ ที่สิท่าเตะสูนั่น
มึงพากันตายให้เบิด
สัวคักบักห่ามึง ยิงได้ฮอดหมู่เจ้าของ <laughs> เฮ้ย ยิงบ่เข้า เบิ่งกันนะเฮ้ย กระสุนลงอาคมกูจักหน่อยเบิ่งกันนะ มึงสิยังรอดบ่